ทำให้เรากลายเป็น PCOS ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนในรอบหลาย เป็นปีปะไม่แน่ใจเหมือนกันก็ตอนนี้นะคะกำลังจะ ไปตรวจภายในค่ะทุกคนเพราะว่าเอลิสนะคะ เคยผ่าตัดปีกรังไข่ ด้านขวาไปแล้ว ซึ่งมันกลับมาอีกแล้วเพราะว่าด้วยความเครียดต่างๆใดๆที่ทำให้เรากลายเป็น PCOS ค่ะทุกคนซึ่ง ตอนนี้ก็รักษาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอประมาณ2 เดือนก็เลยแบบ โอเค ต้องกลับไปหาหมอใหม่เพราะว่ารู้สึกว่ามันอ้วนไวขึ้นนะทุกคนคือแบบแค่มันเราPCOS นี่มันจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกแบบความเครียดด้วยแบบฮอร์โมนภายในแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะนึกแป๊บ เกี่ยวกับแบบอะไรนะ แพ้อินซูลินอะไรเงี้ยแบบพวกน้ำตาลแป้งอะไรเงี้ยพวกทุกพอมันแปลเป็นแบบเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ยทุกคนแบบพูดมั่วๆแบบไม่ได้หลักการเยอะนะก็คือมันแพ้อินซูลินนั่นเองเราก็เลยจะอ้วนง่ายขึ้นหลายเท่าเลยให้หลายเท่าเลยทุกคน ก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบพอหยุดยาคือลองไปชุดหนึ่งก็3 เดือนใช่ไหมทุกคนแล้วยามันหมดแล้วเราก็ลองไม่กินดูว่ามันจะแบบฮอร์โมนมันจะกลับมาปกติไหมสุดท้ายก็ไม่ค่ะทุกคนก็เลยทำให้เราต้องกลับ ไปหาคุณหมออยู่ในขั้นตอนของการรักษาที่แบบต้องกลับมาเคร่งแล้วเพราะตอนที่กินยามันก็ลงไปด้วยแล้วก็บวกกับเราทำ IF วันละ1 มื้อ 23/1 ก็ทำให้น้ำหนักเราลดไป เกือบ 10 กิโล พอเราหยุดยามันก็แบบเด้งขึ้นมาอีกแล้วทุกคนแล้วก็เลยแบบโอเคไม่ไหวแล้วเราต้องเอาสุขภาพตัวเองก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ขออนุญาตขับรถเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าภูเก็ตรถติดหรือเปล่าแล้วก็คลินิกที่รักษาอยู่ในเมืองค่ะ ทุกคนค่ะได้ผลตรวจแล้วก็คือ PCOS ดีขึ้นค่ะคือดีมากคือแบบแล้วก็จากที่แบบรังไข่แบบมีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วก็ รังไข่มันดีขึ้นแบบพวกไข่อะไข่ก็คือไม่เข้าใจภาษาแพทย์คือยังไงงงคือแบบไข่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยที่หมอพูดนะไข่มันดีขึ้นแล้วก็แบบ มดลูกมันสวยขึ้นซึ่งก็ไม่เข้าใจว่ามันสวยตรงไหนคือดูไม่เป็นเข้าใจปะ แต่ก็โอเคเชื่อหมอเพราะหมอเคยเป็นหมอที่แบบเคยผ่าตัดเราค่ะทุกคนค่ะเคยผ่าตัดเราตอนที่เราผ่าตัดปีกรังไข่ซึ่ง หมอก็จะรู้ทุกอย่างดีเทลเกี่ยวกับร่างกายของเราก็เลยหมอก็ให้ยามาค่ะทุกคนวันนี้ก็หมดไปประมาณ 2,500 แต่รอบก่อนที่ไม่ได้ถ่ายก็คือนอกนั้นหมดไป 3,000 อันนี้คือยาเนี่ยทุกคนมันแพงเพราะว่ามันเป็นยาที่แบบกินแล้วก็แบบให้มันต้านอินซูลินอะไรเงี้ยทุกคนก็คือดีนะคะ รู้สึก happy ที่แบบผลมันออกมาดีขึ้นเพราะว่าตอนแรกก็คือกังวลว่าแบบ มันจะเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าแบบมันจะร้ายแรงถึงขั้นผ่าตัดไหมเพราะเมื่อกี้ก็ถามหมอว่าแล้วหนูต้องผ่าแบบหนูมีโอกาสที่จะต้องกลับไปผ่าตัดอีกรอบไหมอะไรเงี้ยก็คือหมอบอกว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้คือมันดีตอนนี้ไปหาข้าวกินกันทุกคนขับรถก่อนไฟเขียวแล้วทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนหลังจากไปกินข้าวคือใช้เวลานานมากกว่าที่จะแบบ ถึงในเมืองแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบใช้เวลาเกือบ5 ชั่วโมงในการอยู่บนรถอยู่บนท้องถนนแล้วก็ไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็ตามที่บอกไปนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นยาที่แบบมันต้านอินซูลินนะทุกคนซึ่งมันดีมากนะยาตัวเนี้ยก็คือรับจากแพทย์นะคะทุกคนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นยาอะไรก็ไม่รู้อะคือหมอพูดแล้วแต่ฉันก็ลืมไงซึ่งจะกินวันละเม็ดนะคะหลังจากอาหารมื้อเย็น ตัวนี้นะคะทุกคนก็หมอให้มา3กล่องค่ะทุกคนนี่ กินไปเลยประมาณกล่องละ1 เดือนก็นี่ก็ประมาณ3 เดือนนะคะได้กิน ก็จะลดพวกอินซูลินอะไรเงี้ยเพราะเราแบบแพ้อินซูลินใช่ปะแล้วก็หมอก็บอกว่าหลักๆเลยตอนนี้ก็คือให้ลดแป้ง อะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็คือที่ทำอยู่ก็คือมันดีอยู่แล้วมันดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หมอก็บอกว่า อะไรนะเหมือนที่เราถามว่าแบบสามารถกินอาหารเสริมได้ไหมกินคอลลาเจนได้ไหมกินกลูต้าได้ไหมหมอบอกว่ามันไม่มีผลหมอจะใช้คำว่าแบบ อ้างอิงจากผลวิจัยมันแบบมันไม่มี ผลที่จะแบบเกี่ยวข้องกับตัวที่เราเป็น PCOS อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ฉันถามอะไรอีกวะอ๋อฉันบอกว่าฉันเป็นคนชอบกินนมวัวมากแล้วแบบ คือชอบมากสามารถกินได้ทุกวันเข้าใจปะ แล้วแบบถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ ต้องเปลี่ยนไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยแล้วหมอก็จะไปอ้างบอกว่าตามงานวิจัยอ่ะก็คือมันไม่มีข้อมูลว่าแบบ อะไรอย่างนี้แบบกินไม่ได้อะไรเงี้ยเข้าใจปะก็คือแต่ว่าถ้าเป็นนมโอ๊ตหรือว่าเป็นนมอัลมอนด์อะไรเงี้ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการลดน้ำหนักของเรามากกว่าแต่ว่ามันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ากินนมวัวได้ไหมหมอก็บอกว่าหมอฉันนะคะไม่ใช่หมอคนอื่นก็คือตามที่หมอฉันพูดหมอประจำตัวฉันพูดก็คือแบบตามงานวิจัยมันก็กินได้อะไรเงี้ยกลูต้าก็กินได้คอลลาเจนกินได้แต่พยายามลดแป้งนั่นแหละที่สำคัญที่หมอสั่งนะ ที่เหลือก็กินได้ตามปกติหรือว่าแบบ ดีอย่างหนึ่งตรงคลินิกฉันคือแบบฉันถามหมอว่าแล้วถ้าสมมติหนูอยากกินอาหารเสริมนู่นนี่นั่นแบบเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ยหนูสามารถ ถ่ายฉลากแล้วส่งให้หมอได้ไหมหมอก็บอกว่าได้เลยสามารถส่งมาในไลน์แบบของคลินิกได้เลยอะไรเงี้ยฉันก็โอเค happy แล้วก็เดี๋ยวก็หมดยาชุดนี้เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของอาการโรคนี้นะคะทุกคนก็อาจจะแบบมีคลิปเที่ยวอะไรเงี้ยทุกคนก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพราะว่าฉันเหนื่อยมากในการใช้ชีวิตวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคนลาไปก่อนจุ๊บๆใครมีคำสงสัยก็ทิ้งเอาไว้นะคะเผื่อแบบ นัดหมอรอบหน้าเดี๋ยวฉันจะถามให้แต่ว่าก็โดยคร่าวๆก็คือกินคอลลาเจนได้กลูต้าได้ถ้ามันไม่ใช่เป็นสารที่มันเกี่ยวอะไรสเตียรอยด์อะไรเงี้ยก็คือที่เหลือกินได้หมดเลยไม่มีข้อห้ามที่หมอฉันพูดนะก็คือฉันไปรักษาที่คลินิกแพทย์หญิง เขาเรียกว่าชื่อคลินิกอะไรวะคือหมอที่ฉันรักษาแล้วกันพูดง่ายๆก็คือหมอจินตนาก็คือตอนที่ฉันผ่าตัดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเขาเป็นอาจารย์หมอซึ่งเขามาผ่าตัดปีกรังไข่ฉันข้างขวาเขาก็เลยรู้ detail ฉันฉันก็เลยรักษากับหมอที่รู้ detail ฉันดีกว่าซึ่งยังไงเขาก็มีประวัติการรักษาของฉันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แล้วเขาเป็นอาจารย์หมอด้วยโอเค แล้วเขาผ่าตัดฉันมาฉันรอดชีวิตแค่นั้นพอทุกคนเลย รอบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้เมนต์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเผื่อรอบหน้าไปถามหมอให้แล้วก็เผื่อรอบหน้าจะแบบขออนุญาตหมอเข้าไปเพราะวันนี้พอตอนแรกจะถ่ายแบบให้ดูว่าแบบเออข้างในเป็นยังไงแต่ว่าพอถึงเวลาคือเขินคือเกร็งคือเครียดด้วยแหละว่าแบบเออมันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ขออนุญาตหมอถ่ายอะค่ะทุกคนก็บ๊ายบายค่ะทุกคนลาไว้คลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ